พายุฤดูร้อนค่ะทำให้ผลผลิตทุเรียนของเกษตรกรในตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองตราดร่วงหล่นเสียหายเป็นจำนวนมาก นายสมศักดิ์เข็มดีนายกอบต.ห้วยแร้งลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายจากพายุฤดูร้อนที่สวนทุเรียนนายเด่นรัตน์จำปาศรีหมู่ที่เก้าตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองตราดหลังจากที่มีฝนตกหนักและมีพายุฝนพัดรุนแรงเบื้องต้นพบความเสียหายนะคะทุเรียนหล่นมากกว่าห้าตันโดยนายเด่นรัตน์ได้พาไปดูทุเรียนทั้งพันหมอนทองและกระดุมที่มีน้ำหนักลูกละ สองถึงสาม กิโลกรัมที่มันร่วงหล่นเสียหายลงมาแล้วก็นำไปทิ้งไว้บริเวณริมอ่างที่อยู่ท้ายสวนเพื่อที่จะรอทำลายทิ้งค่ะเนื่องจากทุเรียนที่ร่วงทั้งหมดนี้ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะคะเพราะว่าเนื้อของทุเรียนเนี่ยยังมีสีขาวอยู่เปอร์เซ็นต์แป้งยังไม่ถึงแม้ว่าจะนำไปทอดก็ไปทอดไม่ได้ค่ะ นายเด่นรัตน์บอกว่าฝนตกหนักและพายุพัดเนี่ยมันมาแค่สิบนาทีค่ะลมมันก็หยุดลง แต่ว่าเห็นทุเรียนเนี่ยร่วงเต็มสวนเลยโดยทุเรียนรุ่นนี้มีนัดที่จะตัดในวันที่ ยี่สิบ มีนาที่จะถึงนี้ซึ่งทุเรียนที่จะตัดครั้งนี้พ่อค้าให้ราคากิโลกรัมละ สองร้อยสิบ บาทแต่มาร่วงหล่นเสียหายก่อนทั้งหมดนะคะคือถ้าไม่ร่วงหล่นไปซะเนี่ยก็จะสามารถตัดขายได้ประมาณ สิบ ตันเมื่อวานนี้ยังดีที่มีพ่อค้ามาตัดทุเรียนพันกระดุมไปได้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมซึ่งตอนนี้ก็ยังมีความกังวลกันอยู่นะคะเพราะเมื่อมีฝนตกลงมาลมมันก็มักจะมาด้วยทีนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ทำทุกวิถีทางค่ะที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้ทุเรียนร่วงหล่นตั้งแต่การใช้เชือกโยงกิ่งหรือแม้แต่การนำผ้ายันที่มีคนบอกว่าวัดไหนดีเนี่ยของดีที่ไหนเนี่ยเขาก็เอาผ้ายันมาผูกเอาไว้กันลมนะคะแต่ว่าแหมลมมันก็แรงจริงๆอะค่ะพายุฤดูร้อนก็เอาไม่อยู่นะคะ
ฝนฝนมาหู้หนึ่งนะมาลมมามาก่อนฝนแรงมากๆผมขับรถเข้ามาเนี่ยเกลื่อนเต็มโคลนเลย คือมองไปกับตามถนนเนี่ยมีแต่ลูกทุเรียนเกลื่อนเต็มไปหมดเลย แล้วก็ ก็มาสักประมาณไม่เกินสิบนาทีลมก็ ลมก็เงียบก็ตอนนี้นะราคามันก็ราคาดีอะเพราะว่าผมผมนัดเขาวันที่ยี่สิบที่จะถึงเนี่ยอ่าเขาว่าราคาอยู่ประมาณสองร้อยสิบ มันก็เสี่ยงอยู่ทุกวันนะครับถ้าถ้ามีพายุฝนมาเมื่อไหร่อ่ะเราเราไม่สามารถบอกได้เลยว่า เขาจะมาแรงไหม แค่เห็นมาอย่างเมื่อกี้ขึ้นมาเห็นเรื่องชุมๆมาก็อยู่กันไม่ติดแล้วแต่นี่มันถามว่าเราทำอะไรไม่ได้